ตามที่กองบัญชาการกองทัพไทยได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบในการพัฒนาระบบงานด้านการศึกษาในภาพรวมของกระทรวงกลาโหม ตามแผนการปฏิรูปการบริหารจัดการและการปรับปรุงโครงสร้างกระทรวงกลาโหมระยะที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งประกอบไปด้วยการขับเคลื่อนแผนงานที่สำคัญจำนวน สี่ ด้าน การดำเนินการที่สำคัญในห้วงที่ผ่านมาได้บูรณาการความร่วมมือกับเหล่าทัพในการศึกษากรอบแนวคิดของรายงานการศึกษาเรื่องการพัฒนาระบบและโครงสร้างการบริหารจัดการการศึกษาและการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาของกองทัพ ของคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภารวมถึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อบูรณาการงานด้านการศึกษาและวิจัยพัฒนาของกองทัพไทยโดยมีผู้บัญชาการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศเป็นประธานมีหน้าที่วิจัยพัฒนาและบูรณาการงานด้านการศึกษาและการฝึกอบรมในหน่วยงานของกระทรวงกลาโหมให้มีมาตรฐานเท่าเทียมกันทุกระดับตลอดจนได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานจำนวนสี่ด้านดังนี้ ด้านหลักสูตรการศึกษาการฝึกอบรมยุทธศาสตร์และหลักนิยมทางทหารซึ่งได้กำหนดหลักสูตรออกเป็นสี่ระดับประกอบด้วยหลักสูตรระดับยุทธศาสตร์ระดับยุทธการระดับยุทธวิธีและหลักสูตรการผลิตหรือแรกเข้าโดยมีเป้าหมายเพื่อบูรณาการหลักสูตรและการฝึกอบรมของทุกสถาบันในกองทัพให้มีความสอดคล้องและเป็นมาตรฐานเดียวกันปรับปรุงหลักนิยมให้เป็นระบบทันสมัยและสามารถนำไปใช้ปฏิบัติภารกิจได้จริง พัฒนาแนวคิดในการจัดทำยุทธศาสตร์ร่วมกันทั้งกองทัพไทยโดยมุ่งเน้นต่อการปฏิบัติการร่วมหลายมิติของกองทัพไทยในอนาคตตลอดจนยกระดับหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาของกองทัพไทยให้ตอบสนองความต้องการและความจำเป็นที่กองทัพต้องเผชิญในอนาคต ด้านการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาและบูรณาการระบบและรูปแบบการเรียนการสอนเชิงรุกให้กับทุกสถาบันการศึกษาของกองทัพยกระดับสื่อการเรียนการสอนในทุกระดับและทุกสถาบันให้ส่งเสริมและเชื่อมโยงเป็นมาตรฐานเดียวกันสร้างและกำหนดมาตรฐานการเรียนการสอนวิชาภาษาต่างประเทศให้สามารถพัฒนาทักษะที่เกี่ยวข้องของกำลังพลในกองทัพได้อย่างแท้จริงตลอดจนวางแนวทางการพัฒนาการเรียนการสอนวิชาทางดิจิทัลประวัติศาสตร์อุดมการณ์ความรักชาติความเป็นทหารอาชีพและกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้กำลังพลของกองทัพเกิดทักษะที่จำเป็น ด้านการบริหารจัดการและการจัดระบบงาน มีเป้าหมายเพื่อบูรณาการเชื่อมโยงระบบการบริหารจัดการสถานศึกษาฐานข้อมูลและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของสถาบันการศึกษาของกองทัพให้สามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพวางแนวทางยกระดับบทบาทของสภาการศึกษาวิชาการทหารกลาโหมให้มีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายในการจัดการศึกษากองทัพรวมทั้งกำหนดแนวทางในการจัดตั้งสภาหรือคณะกรรมการศึกษากองทัพไทยซึ่งจะมีบทบาทหลักในการขับเคลื่อนการศึกษา ด้านการพัฒนาครูอาจารย์ และข้าราชการทหารที่ทำหน้าที่สอน มีเป้าหมายเพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาของกองทัพให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน สามารถสร้างทักษะความสามารถเป็นมืออาชีพ พัฒนาและจัดทำแนวทางรับราชการของบุคลากรทางการศึกษา ให้มีโอกาสเจริญก้าวหน้าอย่างเป็นระบบ บูรณาการใช้ประโยชน์บุคลากรทางการศึกษาของกองทัพร่วมกันอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ รวมถึงกำหนดแนวทางการใช้ข้าราชการพลเรือนกลาโหม ในระบบการศึกษาของกองทัพไทยให้ชัดเจนโดยเร็ว ปัจจุบันคณะอนุกรรมการทั้งสี่ด้าน อยู่ระหว่างการหารือและประสานงานร่วมกับสถาบันการศึกษาต่างๆ ในสังกัดกระทรวงกลาโหม รวมถึงมีการจัดตั้งคณะทำงานย่อย เพื่อศึกษารวบรวมข้อมูล หลักเกณฑ์ วิธีการ และวางแนวทางขับเคลื่อน ไปสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อจัดทำแผนดำเนินงานระยะ ห้า ปี ของคณะอนุกรรมการแต่ละด้าน ซึ่งจะนำไปบูรณาการจัดทำเป็นแผนปฏิบัติการงานด้านการศึกษา และวิจัยพัฒนาของกระทรวงกลาโหม ให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางในการขับเคลื่อนการศึกษาต่อไป ทั้งนี้กองบัญชาการกองทัพไทยจะมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาของกองทัพไทย และกระทรวงกลาโหม เพื่อเตรียมความพร้อมด้านกำลังพล ให้มีขีดความสามารถในการปกป้องอธิปไตย ผลประโยชน์ของชาติในทุกมิติ และสามารถรับมือกับภัยคุกคามได้ทุกรูปแบบ เพื่อเป็นหลักประกันด้านความมั่นคงให้กับประเทศชาติ และประชาชนสืบไป